โอ้โหเปิ้ลเปิ้ลแกช่วยฉันด้วยนะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วตอนนี้แม่ฉันป่วยหนักอยู่ที่ห้อง ICU แกต้องช่วยฉันด้วยนะ
ใจเย็นนะแกอยู่ ICU เลยเหรอ แล้ว นี่แกอยู่ที่ไหนอะเดี๋ยวฉันไปหา
ไม่เป็นไร ฉันโอเคแก แต่ ฉันขอยืมเงินแกสัก10,000ได้ไหมอ่ะ
10,000เลยเหรอ อ๋อได้ เดี๋ยวฉันรีบโอนให้นะแก
ขอบใจมากนะแก
ไม่เป็นไรก็มีเมื่อไหร่เราค่อยมาคืนฉันนะ
มีอะไรเหรอแก
ปิ้นนะสิมันบอกว่าแม่มันอะป่วยหนักเข้า ICU อะแล้วเนี่ยโทรมายืมเงินฉัน10,000
จริงดิ แล้วตอนนี้แม่ปริ้นเขาแอดมิทอยู่ที่ไหนอะแก
เออว่ะฉันก็ลืมถามมันอยู่เหมือนกันน่ะ เอ้ยแต่เดี๋ยวฉันโอนเงินให้มันก่อนนะ
เออ
เป็นไงบ้างอะปิ้นเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
โอ้ยดีเลยเออนี่ปิ้น ปิ้นมีเพื่อนอีกคนนึงไม่ใช่เหรอไม่ลองโทรไปยืมดูอะ
มันจะดีเหรอซัน
นี่ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเพื่อนปิ้นแต่ละคนนะรวยจะตายแค่ยืมแค่หมื่นสองหมื่นเนี่ยขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก นี่
เอางั้นก็ได้
อืม
เฮ้ยใครโทรมา เฮ้ยปินโทรมาว่ะ
เอ้ารับสิ
เรื่องเดียวกันแน่เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันรับก่อนนะ ฮัลโหลปริ้น แกโทรหาฉันเรื่องเงินใช่ไหม
แกรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ตอนนี้ฉันอยู่กับเปิ้ลนะสิฉันรู้แล้วว่าแม่แกป่วยเข้า ICU
เออฉันก็เกรงใจเปิ้ลมันอ่ะ ก็เลยจะขอยืมแกอีกคน
ได้ดิก็เราเพื่อนกันนี่ ว่าแต่ แกขาดอีกเท่าไหร่อ่ะปิ้น
ฉันว่าฉันจะขอยืมแกสัก10,000ได้ไหม
ไม่มีปัญหาแก เราเป็นเพื่อนกันฉันก็ต้องให้แกยืมอยู่แล้วดิ ไว้เดี๋ยววันไหนอ่ะฉันสองคนจะไปเยี่ยมแม่แกแล้วกันนะ ยังไงก็ขอให้แม่แกหายไวๆนะปริ้น
ฉันขอบใจแกสองคนมากเลยนะ ขอบใจจริงๆ
งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะแกเดี๋ยวฉันจะได้กดโอนให้แก
โอเค โอเค
จ้ะ แป๊บนะเปิ้ลเดี๋ยวฉันโอนตังค์ให้ปิ้นก่อนนะ
ได้
โอ้โห คุณนี่เล่นละครเก่งจริงเลยนะนี่เราจะไปกินอะไรกันดีฮะ
อืมฉันอยากกินอะไรที่มันแพงๆ ร้านอาหารที่มันหรูๆอะไรอย่างเงี้ยซัน
ก็ได้ครับซันอะตามใจปิ้นหมดเลยถ้ากินเสร็จแล้วเนี่ยเราไปช้อปปิ้งกันต่อดีไหม
ได้ค่ะ
งั้นไปดีครับ
พอได้นวดแล้วสบายตัวขึ้นเยอะเลยอ่ะแก
เหมือนกันเลย เนี่ยฉันก็ปล่อยให้เส้นยึดมาตั้งนานละ ไปฉันเริ่มหิวแล้วอะแก
อืม
เฮ้ยไปกินร้านนี้ดีกว่าร้านหมอเก้นอะ
เออร้านนี้ก็ได้แก
ไป เฮ้ย เฮ้ยโป๋
อะไร
นั่นมันยายปิ้นปะวะ
ไหน
ในร้านอะ
เฮ้ย จริงด้วยว่ะ ไหนมันบอกว่าอยู่โรงพยาบาลไงอะ
ก็นั่นน่ะเด หรือว่า มันหลอกพวกเราวะ
เฮ้ย ไม่หรอกมั้งงั้นเดี๋ยวฉันลองโทรหามันดู
เอองั้นโทรหา
ว่าไงแก
อ้าวปริ้น แม่แกเป็นไงบ้างอะดีขึ้นยัง
ยังเลยอะแก ตอนนี้หมอก็ให้ดูอาการสักพักอะฉันกำลังเฝ้าแม่อยู่เลย
อ๋อ นี่แกยังอยู่โรงพยาบาลอยู่หรอ
ใช่
งั้นฉันไม่กวนแกละแค่นี้นะแก
โอเคจ้ะ
ป่ะ
นี่ปิ้น เพื่อนโทรมาทวงตังค์เหรอ
เปล่าหรอกก็โทรมาถามเรื่องแม่
อ๋อเหรอ เออนี่ปิ้นซันถามเลยดิถ้าเกิดวันหนึ่งเพื่อนปิ้นอะทวงเงินขึ้นมา พวกเราจะเอาเงินที่ไหนคืนนะฮะ
โอ้ย พวกมันสองคนน่ะรวยจะตาย นางเนี่ยระดับไฮโซเลยนะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง <laughs> แค่เนี้ยเศษเงินเลยแหละ ปล่อยนานๆไปเดี๋ยวก็ลืม แต่เราสองคนเนี่ยจะกินอะไรดี
อืม
สั่งเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง
นี่พูดแล้วนะ งั้น ซันสั่งแล้วนะ
เต็มที่เลย
แม่วันนี้อยากกิน เนี่ยน่ากินไหมดูดิ เนาะ
ซาชิมิ
ใครลืมไม่รู้แต่พวกฉันสองคนไม่ลืมแน่
โอ้ เปิ้ล พวกแกมาได้ไงอ่ะ
พวกฉันสองคนต่างหากที่ต้องถามแก ว่าแกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไหนแกบอกพวกฉันว่าแกเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่หรอ
เออ แก ฉันไม่ได้โกหกนะ แม่ฉันป่วยจริงๆ
พอเหอะปิ๊นแกเลิกโกหกพวกเราได้ละ
แกทำแบบนี้ทำไมวะ เอาแม่มาอ้างหลอกเงินพวกฉันเพื่อมากินข้าวกับผู้ชายเนี่ยนะ
เฮ้ยคุณพูดอะไร ผมไม่รู้เรื่องนะ
หุบปากไปเลยฉันไม่ได้คุยกับแก
นี่ปิ๊น แกอธิบายมาสิว่าทำไมแกต้องหลอกพวกเราด้วย
เออคือ อ๋อก็ได้ก็ได้ ก็อย่างที่พวกแกเห็นนั่นแหละ แม่ฉันไม่ได้ป่วย แล้วตอนนี้ฉันก็ตกงานอยู่ด้วยอ่ะไม่มีเงินสักบาท ก็ฉันไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนพวกแกนี่ แกสองคนก็ไม่เห็นจะต้องทำขนาดนี้เลยกับไอ้เงินแค่นี้ทำไมต้องมาทวงต่อหน้าคนอื่นด้วยอ่ะ
ใช่
เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานไม่ใช่หรอ
นี่ ฉันเริ่มจะงงแล้วนะ ว่า ตกลงใครยืมเงินใครกันแน่เนี่ย แกพูดอย่างกับว่าพวกฉันผิดมากอะที่มาทวงเงินแกอะปิ้น
ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรพวกแกสองคนเลย ก็เงินแค่นี้ไม่เห็นต้องมาทวงกันขนาดนี้เลยนี่ฉันมีเพื่อนรวยๆตั้งเยอะตั้งแยะนะ แต่ทุกคนก็ไม่เห็นจะมาขี้เหนียวเหมือนพวกแกสองคนเลย
เฮ้ยปิ้น นี่แกไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าแกผิดอะ ที่พวกฉันสองคนให้แกยืมเงินเนี่ย ก็เพราะว่าเห็นแก่แม่แกที่ป่วยเข้า ICU นะแต่เนี่ย แกเอาเงินมาถลุงมาเปย์ผู้ชายแบบนี้เหรอ
ปริ้น ผู้ชายดีๆอ่ะเขาไม่เกาะผู้หญิงกินหรอกนะ ถ้าไม่ได้เรียกว่า แมงดา
เฮ้ยนี่ จะพูดจาดูถูกกันไปแล้วนะทำไมคิดว่าพวกมึงสองคนเนี่ยรวยแล้วจะพูดอะไรก็ได้เหรอผู้หญิงปากแบบเนี้ยมึงบอกทีป่ะ
ก็มาดิมาดิกูก็ไม่กลัวเหมือนกัน
พอเลยอย่าทะเลาะกัน
แค่นี้ก็รู้แล้วปิ้น ฉันจะขอเตือนแกในฐานะเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะ ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันคบไม่ได้ มันคบแก ก็แค่หวังเกาะแกกินเท่านั้นเองอะ พอวันหนึ่งที่แกไม่มีเงินแล้วอะมันก็เฉดหัวแกทิ้ง
อีกอย่างอะนะเงินที่แกยืมไปอะพวกฉันสองคนก็ยังเอาคืนอยู่นะ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าถ้าเกิดว่าแกขาดเพื่อนอย่างพวกฉันสองคนไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรกับชีวิตของแกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะถ้าพวกฉันสองคนไม่มีเพื่อนอย่างแก ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตพวกเราแน่นอนไปเถอะเปิ้ล
โป๊ โป๊ ปั้น
นี่ปิ้น ไม่ต้องไปสนใจสองคนนั้นหรอกกินข้าวดีกว่าเพิ่มแบบนี้หาใหม่ก็ได้
ขอโทษนะซัน
เฮ้ยหมายความว่าไงวะ
โป๊
เอ้าปิ้น อยากไปไหนก็ไปเลยผู้หญิงแบบมึงนะกูหาใหม่ก็ได้ เฮ้ย อะไร มองอะไรกันนะฮะแล้วเมื่อกี้แอบถ่าย clip เหรอลบ clip เลยนะเว้ยโอ้นี่โซเชียลก็ยิ่งนี่อยู่ เฮ้ย เซ็งเว้ย